สวัสดีครับแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น10เซียนนะคะ เอา10เซียนมานำเสนอท่านผู้ชม ให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขเด่น10เซียนงวดนี้ เลขหน้าปกของหนังสือ10เซียนนั้นเด่น4กับ6เลขหน้าปกเด่น4กับ6นะคะ งวดที่แล้วเด่น7กับ3งวดนี้เด่น4กับ6นะคะ เลขเด่น10เซียน เรามาดูเลขหน้าปกของงวดที่แล้วนะคะ เลขหน้าปกของงวดที่แล้วนี้7กับ3นะคะ มา7เนาะ มา7ส่วนมากเขาจะมา7นะคะมา7มา3เนาะ แต่ว่าออก72นะคะ อันนี้งวดที่แล้ว มา งวดที่แล้วเขาก็มา72นะคะมา7มา2เนาะ นี่ค่ะ มาดูงวดที่แล้วนะคะแต่ว่าออก27เนาะ ออก72นะคะขออภัย10เซียนสรุปพิเศษ10เซียน ออก7มา7นะคะเต็ง7นะคะงวดที่แล้ว ก็เข้าจริงๆนะคะส่วนมากเขาจะเต็ง7เนาะ เต็ง7มาดูงวดนี้นะคะ มาดูงวดนี้ เลขหน้าปกของเขา เด่น4กับ6นะคะ ก็มาตรงกันกับเลขเด่นของติ๊กฮีโร่เนาะ46 45นะคะ45ติ๊กฮีโร่เขาเต็ง5นะคะ เลขมาตรงกันอยู่นะคะเนี่ย เซียนประชันงวดวันที่1กุมภาพันธ์บนเด่น2 6 7ล่างเด่น4 5 6มาดูเลข พรหมลิขิต มา4มา8ล่างนะคะ นี่ส่วนมากเขาจะเด่น4นะคะนี่ค่ะ เด่น 4 เด่น 5 เนาะ เด่น 4 เด่น 5 นะคะ ท่านลองเอาไปพิจารณาเพราะว่ามันตรงกันกับหลายสำนักอยู่นะคะ สรุปพิเศษนี่เด่น 4 นะคะ เด่น 4 มี 45 กับ 46 เนาะ งวดที่แล้วสรุปพิเศษนั้นมา 72 นะคะ มา 72 7 เขาก็อยู่หลัก 10 อยู่นะคะ 7 ก็อยู่หลัก 10 อยู่ เด่น 7 เด่น 2 เนาะ 2 เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ มาดูงวดนี้เด่น 4 ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มี 46 กับ 45 งวดที่แล้ว 72 72 นี่ 10 เซียน เด่น 4 เด่น 6 ล่างเด่น 1 เด่น 5 นะคะ มาดูลิปดา เด่น 7 เด่น 4 เด่น 6 44 45 นะคะ หนุ่มแปดริ้ว หนุ่มแปดริ้ว มา 7 นะคะ มา 72 มาตัวเดิมเนาะ หนุ่มแปดริ้ว งวดที่แล้วเขามาแบบนี้นะคะ เขาก็เด่น 4 เด่น 2 อยู่ เด่น 7 เด่น 2 อยู่นะคะ หนุ่มแปดริ้ว หนุ่มแปดริ้วงวดวันที่ 1 กุมภา อาจารย์ทานตะวันเด่น 6 นะคะ เด่น 6 มีบน 67 ล่าง 65 นะคะ ท่านจะเชื่ออาจารย์ไหน ส่วนหนุ่มแปดริ้วยังเด่น 7 อยู่นะคะ ลิปดาเด่น 4 ส่วนมากจะเด่น 46 เนาะ นี่ 46 45 46 มาดูเลขสรุปนะคะ เลขสรุป เด่น 3 ตัว 467 467 หรือเลข 4 จะเข้างวดนี้ แอดมาเม้นไว้ที่เลข 5 นะคะ เลข 5 งวดนี้แอดชอบ 5 5 มา 5 มานะคะ งวดนี้ 5 มา นี่ จะเป็น 45 46 หรือไม่ แต่ว่า 5 มา แอดคิดว่า 5 เข้านะคะ งวดนี้ มาดูเลขสรุปของ 10 เซียนนะคะ 10 เซียน ท่านคิดว่า 5 จะเข้าหรือไม่ ถ้า 5 เข้าก็จะมี 5 51 56 58 50 57 55 ถ้า 5 มานะคะ ถ้า 5 มา มี 54 กับ 56 เนาะ ถ้า 4 มาก็จะมี 46 47 48 ถ้า 6 มาก็จะมา 67 68 อันนี้เขาเด่น 5 นะคะนี่ งวดที่แล้วเด่น 7 ก็เข้านะคะ ก็เข้า งวดนี้ 5 จะเข้าหรือไม่เนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูว่า เลขล่างของ 10 เซียน จะมี 5 หรือไม่ งวดที่แล้วเขามา 2 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 2 แต่ว่าออก 02 ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ ตัวจับคู่ไม่เข้า สรุปเลขเด่น 10 เซียนก็คือ บน 4 นะคะ บน 4 ล่าง 5 บน 4 ล่าง 5 แต่ว่ามันก็ต่างจากเพื่อนอยู่นะคะ ต่างจากเพื่อนอยู่นะคะนี่ ลับเฉพาะเขาก็เด่นบน 5 ติ๊กฮีโร่ก็เด่นบน 5 นะคะ นี่ แล้วท่านคิดว่า 5 จะเข้าหรือไม่ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู เลขเด่น 10 เซียน งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั้น เด่น 5 นะคะ เด่น 5 เด่น 4 เด่น 5 เด่น 6 นะคะ โดยเฉพาะเลขล่าง 4 5 บน 2 4 6 นะคะ 26 62 หรือ 46 แต่ว่าแอดชอบ 5 มากกว่านะคะ ส่วนเลขหน้าปกนั้นเด่น 4 กับ 6 นะคะ เลขล่างส่วนมากเขาจะเด่น 5 นะคะ บนเด่น 4 นะคะ บนเด่น 4 ล่างเด่น 5 นี่ค่ะ นี่คือเลขเด่นของ 10 เซียน งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ สรุปเลขเด่นของเขาเด่น 46 ล่าง 45 เต็ง 4 นะคะ เต็ง 4 10 เซียน แต่ว่าแอดมาชอบเลขล่างมากกว่านะคะ ก็พอที่จะสรุปได้ว่า เลขเด่น 10 เซียนงวดนี้เขาเด่น 4 นะคะ เด่น 4 เด่น 4 ล่างเด่น 5 นะคะ บนเด่น 4 ล่างเด่น 5 ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ